โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนโอบนะครับผม เป็นโอบ Master Mithril นะครับ จาก Six Master บูตันนะ ว่าเลขจะขึ้นมาเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นโอบบูตันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเจาะก่อน ปึ๊บ เจาะเรียบร้อย ตุ้ม มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องซื้อฟอสคอร์มาก่อน ฟอสคอร์มา 20 เม็ด อีก 10 เม็ดเป็น 30 แล้วก็ใส่ Item Option เป็นใบ Critical Rate นี้รูแรก ปึ๊บ นี่เป็น อ้าว ไอ้เหี้ย AZ ไม่พอที่ผายละ พี่ขอยืม AZ หน่อย เอามาสักประมาณ100อย่าทำคลิปท่าที อย่าลืมเงินนะสัตว์โอ้โห พี่กูออินให้กูเลย 70M <laughs> ไม่มีอีก มีอีก อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย มา 50 ว่ะ โอเค เดี๋ยวจะทำของทีลืม M ไม่เหรอ จบเลย นี่ใบเลทใส่เลทเข้าไปก่อนนะ ปึ๊บ กด โอเค ถูกต้อง เรามาดูกันว่าเลขจะขึ้นเท่าไหร่นะ อันนี้เป็น crit damage ใส่ crit damage เข้าไป เมื่อกี้ 772394 ปึ๊บ อันนี้ crit damage เข้าไปอีก ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็จะกักมาร์ทมาใส่ โอเค โอบเสร็จแล้ว ทีนี้เราจดอันนี้ไว้ละ ก็เอาอันนี้มาปึ๊บ แล้วก็กัก master ออกมา ปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเค เลขขึ้นมา 777578 ขึ้นมาประมาณ 5,000 ประมาณ 5,000 นะ Attack เพิ่มขึ้นมา ไม่ใช่ Attack เพิ่มขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย ผมดูให้ เมื่อกี้มันเป็นโอบ มันเป็นคิตตันด้วยเนาะ Magic Attack มันก็จะน้อยกว่านิดนึง 333 บวกกับ 30 โอเค 363 Magic Attack 363 ของอันนี้นะ แล้วก็โอบเป็น 426 บวกกับ 40 466 Attack เพิ่มมาประมาณ100ส่วน crit damage น่าจะเพิ่มมาเยอะนะ crit damage อันนี้ 28 ในรู แล้วก็อันนี้ 32 28 ลบ 32 เอ้ย 32 ลบ 28 ดิ crit เพิ่มมา 4 แล้วก็จาก Epic มาอีก 2 เป็น 6 crit เพิ่มมา 6 Attack เพิ่มมาประมาณ100แล้วก็ amp อีกหนึ่งหน่วย แล้วก็ Attack Rate นะครับ เลขขึ้นมา 5,000 ถือว่าเพิ่มเยอะนะ crit 6 Attack 101 โอเค ก็ประมาณนี้ผมวันนี้ เดี๋ยวลองไป test ใน war 4 ทุ่ม